มาเริ่มจากในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับเป็นปราสาทคณาที่มีข่าวออกมาว่าตอนนี้มีทั้งพระและก็ด่านเขมรนั้นเริ่มที่จะสร้างสลิงและก็กระเช้าครับขึ้นปราสาทคณาซึ่งก็เรียกว่าเป็นข่าวลือหนาหูเลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รับรู้กันไปทั่วกันเพราะว่าข่าวเนี่ยกระจายไปหมดแล้วโดยที่มีสลิงและก็กระเช้าส่งยุทธปัจจัยของทหารกัมพูชาด้วยโดยเรื่องราวนี้นะครับก็มีพระของเขมรแหละมีการระบุว่าจะทำสลิงส่งของให้กับทหารที่ปราสาทคณาและก็มีการเริ่มทำเนี่ยตั้งแต่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วทำทั้งกลางวันทั้งกลางคืนโดยก็มีอัปเดตกิจกรรมกันอยู่เป็นระยะอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การใช้รถขุดดินเนี่ยเข้าเคลียร์พื้นที่ทำฐานไว้ยึดสลิงตลอดจนการขุดดินทำโครงสร้างผูกเหล็กเทปูนครับแล้วก็ยังมีการขุดบ่อในพื้นที่แถบคณาด้วยโดยเรื่องจริงก็คือจะทำกระเช้าเลยครับเพราะว่ามีการถางป่าเป็นเส้นตรงตามแนวยาวตีนเขาแทนที่ของการขึ้นบันไดครับที่มีจำนวนขั้นเนี่ยเยอะเหลือเกินแล้วมันก็จะคล้ายกับพื้นที่ภูมะเขือที่เขมรมีการนำสไลด์ขึ้นมาโดยช่องทางที่ตัดต้นไม้ครับเพื่อไปจุดวางแนวเส้นสลิงเนี่ยจะอยู่ฝั่งตะวันออกของบันไดไม้ 1,181 ขั้นแต่ก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับว่าพี่น้องชาวไทยของเรานั้นอย่าเพิ่งตกใจไปครับฐานไทยเราเนี่ยก็มีการทราบและมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับการกระทำของเขมรแบบนี้เอาไว้แล้วก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้เขมรมีการสร้างกระเช้าขึ้นไปแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะเชื่อเหลือเกินว่าการที่เขาสร้างสลิงแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเตรียมการอะไรสักอย่างเพื่อที่จะยึดปราสาทคณาเพราะการที่มีบันได 1,000 ขั้นแล้วจะขึ้นไปเติมแนวเติมกำลังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใช้ระยะเวลาและก็เหนื่อยมากๆนะครับ 1,000 ขั้นนะถ้าเกิดวิ่งขึ้นไปเนี่ยเป็นลมได้เลยถ้าไม่ฟิตจริงๆก็ต้องรอติดตามและอัปเดตเฝ้าระวังกันนะครับซึ่งเราก็เตรียมรับมือเอาไว้แล้วเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับพอพูดถึงพื้นที่กองทัพภาคที่2ไปแล้วมาพูดถึงพื้นที่กองทัพภาคที่1กันบ้างโดยเฉพาะบ้านหนองจานครับตอนนี้เรามีการเคลียร์และส่งคืนที่ดินของไทยเราไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันก่อนครับสำหรับบ้านหนองจานในพื้นที่โซน A นะครับซึ่งก็ได้เริ่มปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นเนี่ยตั้งแต่วันที่31ตุลาคมเลยจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับสามารถกวาดล้างพื้นที่ได้ครบ 32,000 ตารางเมตรคิดเป็น 100% ของพื้นที่โซน A ทั้งหมดซึ่งสามารถตรวจพบทุ่นระเบิดบุคคลจำนวน 5 ทุ่นนะครับประกอบด้วย PMN เนี่ยจำนวน 3 ทุ่นและก็ชนิด PMD ครับจำนวน 1 ทุ่น PMOM เนี่ยจำนวน 1 ทุ่นโดยไม่พบระเบิดกับดักรถถังในพื้นที่บ้านหนองจานโซน A แต่ว่าสิ่งที่มันดีที่สุดครับล่าสุดนั้นกองทัพภาคที่1เองก็จัดให้หลังจากที่กัมพูชายึดที่ดินบ้านหนองจานของพี่น้องชาวไทยเรามานานนับ10 ปี 20 ปีที่เราไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้เลยนะครับแล้วซ้ำร้ายไปกว่านั้นเนี่ยเขมรมีการเผากระท่อมของไทยเราที่ตั้งไว้ในเขตแดนไทยเราด้วยในอดีตที่ผ่านมาแต่ล่าสุดวันนี้เป็นจริงแล้วครับพอหนาในเราเคลียร์ทุ่นระเบิดเสร็จเรียบร้อยก็มีการคืนที่ดินครับนับ 20 ไร่ซึ่งตรงนั้นมีโฉนดด้วยนะครับโดยบริเวณดังกล่าวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดที่เขมรมีการวางและก็ไม่ให้ฝั่งไทยเราเข้าพื้นที่ได้ย้ำอีกครั้งว่านับ 10 ปีนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ของไทยเราก็ใช้เวลาเก็บกู้นานถึง 5 วันและก็พบทุ่นระเบิดนั้นฝังเอาไว้จำนวน 5 ลูกซึ่งตอนนี้เก็บเสร็จสิ้นไป 100% กับพื้นที่ดังกล่าว และก็ส่งมอบที่ดินครับจนถึงขั้นคุณลุงเนี่ยเขาก็ก้มกราบเลยเพราะได้คืนมาเนี่ยนับระยะเวลาก็10 กว่าปีที่เขมรยึดครองไปได้แล้วที่ยึดครองไปเนี่ยเขมรก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยครับปล่อยให้เป็นพื้นที่รกร้างตั้งใจจะฮุบที่ดินจากไทยเราแต่ว่าเราเนี่ยก็รู้ทันครับเคลียร์เสร็จสับก็ส่งคืนหลังจากนี้ก็จะทำประโยชน์ได้แล้วนะครับจะทำการเกษตรอย่างที่เคยทำในห้วงเวลา10 ปีที่ผ่านมาอันนี้ก็ดีใจกับชาวไทยของเราด้วยนะครับที่ได้ที่ดินคืนและก็สะใจกับเขมรครับเคยเผาถึงกระท่อมที่เราตั้งเอาไว้เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นดินแดนของไทยเราถึงขั้นที่เขมรเคยบอกนะว่าเก็บโฉนดที่ดินไว้เถอะเพราะหลังจากนี้เนี่ยจะไม่ได้ที่ดินดังกล่าวคืนอีกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีครับเกี่ยวกับบ้านหนองจานส่วนบ้านหนองยาแก้วตอนนี้นะครับในพื้นที่โซน E นะก็เริ่มปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นตั้งแต่ 25 ตุลาคมจนถึงวันนี้เลยซึ่งสามารถปฏิบัติงานได้เพิ่มอีก 12,000 ตารางเมตรนะครับทำให้ยอดสะสมตอนนี้เราสามารถกู้คืนพื้นที่เนี่ย 45,000 ตารางเมตรเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากพื้นที่ทั้งหมด 205,000 ตารางเมตรคิดเป็น 20% ซึ่งก็มีการใช้ชุดเครื่องจักรกวาดล้างนะครับดำเนินการได้615 ตารางเมตรแล้วในเบื้องต้นก็ยังไม่พบทุ่นระเบิดของเขมรในพื้นที่ณปัจจุบันตอนนี้สำหรับพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับเราก็คงทยอยทำพื้นที่ให้ปลอดภัยมากที่สุดถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับที่เราสามารถทำได้แล้วเขมรก็เฝ้าดูอยู่นะไม่ใช่ว่าเขมรปล่อยปละละเลยแต่ว่าเขาก็ยังดูแต่ยังไม่กล้าเข้ามาทำอะไรเพราะไทยเราถือสิทธิ์เด็ดขาดว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแผ่นดินของไทยนี่ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวล่าสุดพื้นที่กองทัพภาคที่1แต่ยังมีอีกเรื่องนึงครับเป็นบทสรุปของกองทัพบกเองที่ได้ออกมาแฉทหารเขมรมีการขวางเส้นทางลาดตระเวนของไทยเราบริเวณพื้นที่ช่องบกนะครับจนถึงกับต้องเจรจากันก่อนที่เขมรนั้นจะรื้อสิ่งกีดขวางออกให้เราลาดตระเวนได้เหมือนเดิมอันนี้ก็หนีหายกระเจิงไปอีกครั้งหนึ่งกับเขมรโดยเรื่องราวนี้ครับเป็นกองทัพบกเองที่ออกมารายงานความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนล่าสุดหลังจากมีการดำเนินการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ตามที่ได้ตกลงร่วมกันแล้วฝั่งไทยเราเองเนี่ยก็ยังคงวางกำลังใช้มาตรการเฝ้าตรวจพื้นที่อย่างเข้มงวดด้วยนะครับเพื่อดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในห้วงที่ผ่านมาแต่ยังมีรายงานจากกองทัพบกนะครับเมื่อวันที่2กับ3พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นบริเวณเนิน 677 ครับใกล้กับช่องอันม้าอำเภอน้ำเดือนจังหวัดอุบลราชธานีขณะที่ฝั่งไทยเราได้ทำการลาดตระเวนในพื้นที่นะครับมีการตรวจพบทุ่นระเบิด PMN2 จำนวน 2 ทุ่นซึ่งก็ดำเนินการเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยนอกจากนี้ครับวันที่ 3 พฤศจิกายนนั้นในพื้นที่ด้านทิศตะวันตกของช่องบกขณะที่ฝั่งไทยเราเหมือนเดิมครับทำการลาดตระเวนตรวจพื้นที่เหมือนเดิมเลยก็ได้ตรวจพบทหารกัมพูชาจำนวน 6 นายครับนำไม้ไผ่นั้นมาวางขวางเส้นทางลาดตระเวนของฝ่ายไทยเราแล้วพอเราเห็นแบบนั้นปั๊บฝ่ายไทยเราจึงเข้าเจรจานะครับโดยชี้แจงว่าเส้นทางดังกล่าวนั้นเป็นเส้นทางลาดตระเวนตามปกติของไทยเราเขมรจะมาวางแบบนี้ไม่ได้แล้วพอพูดคุยกันเสร็จปั๊บเนี่ยกัมพูชาครับก็มีการรื้อสิ่งของออกไปแล้วไทยเราเนี่ยก็ลาดตระเวนต่อตามปกติอันนี้เป็นสิ่งที่เราเจรจากันซึ่งต่อมาเมื่อวานนี้วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับเราก็ลาดตระเวนในพื้นที่เดิมอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันความสงบเรียบร้อย แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์ทั่วไปปกติไม่มีทหารเขมรเนี่ยมาขัดขวางแต่อย่างใดเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับการที่เขมรมาขัดขวางเราเราจะไปยอมไม่ได้นะครับเราก็ตอบโต้ไปสวนกลับไปเหมือนกันแล้วก็หนีหายกระเจิงในเส้นทางลาดตระเวนแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับถึงแม้ว่าเขมรจะหนีหายเชื่อเหลือเกินว่ามันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งเลยครับที่เขมรนั้นนำทุ่นระเบิดเนี่ยมาวางดักเส้นทางลาดตระเวนของไทยเราคือต้องเคลียร์กันให้หมดเพราะว่าเขมรลอบกัดเก่งอยู่แล้วเราก็ยืนหยัดชัดเจนยื่นคำขาดชัดเจนนะครับว่าการสิ้นสุดความเป็นปรปักษ์ระหว่างกัมพูชาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายเขมรครับดำเนินการตามเงื่อนไขหลัก4ข้ออย่างการถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราบปรามสแกมเมอร์แล้วก็บริหารจัดการพื้นที่แนวชายแดนแต่ก็ยังมีข้อสังเกตอยู่เรื่องนึงครับคือเราเนี่ยผ่อนปรนแบบสุดๆให้กับเขมรโดยเฉพาะเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับจากเดิมเนี่ยเรา ยื่นคำขาดกับเขมรไปต้องเก็บกู้ทั้งหมดเนี่ย13 พื้นที่รวมกับปราสาทตาควายแต่พอไปมาครับล่าสุดนั้นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแนวชายแดนเราก็ชี้แจงใหม่ว่าเขมรนั้นต้องดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนเนี่ยจำนวนทั้งหมด5พื้นที่ก่อนยังไม่ถึง13พื้นที่นะครับได้แก่พื้นที่แรกครับบ้านสายโทจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่2ช่องเหวจังหวัดสุรินทร์พื้นที่3บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วพื้นที่4บ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วแล้วก็พื้นที่5บ้านชำรากจังหวัดตราดนี่แหละครับที่เรายื่นให้กับเขมรไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะลดความเป็นปรปักษ์เนี่ยก็ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้กับไทยเรา5พื้นที่แต่ถ้าเกิดไม่เก็บก็อย่ามาขวางไทยเราใน5พื้นที่นี้โดยเด็ดขาดจาก13พื้นที่นะครับก็ลดลงมาเหลือ5พื้นที่เพื่อที่จะบอกว่าถ้าเขมรทำตามเนี่ยจะเป็นการสิ้นสุดความเป็นปรปักษ์กับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดถือว่าเราเนี่ยลดให้สุดๆแล้วนะครับจาก13พื้นที่ย้ำอีกครั้งนะ13พื้นที่เหลือลงมาอีก5พื้นที่ถ้าเกิดว่าเขมรทำตามได้ทั้งหมดเนี่ยมันถามว่าเป็นข้อดีไหมมันก็จะเป็นแนวโน้มที่ดีมากขึ้นเพราะว่า5พื้นที่นี้ก็มีความสำคัญมากๆนะครับสร้างความปลอดภัยและก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวไทยเราได้พื้นที่คืนทั้งบ้านหนองจานเลยหนองยาแก้วชำรากช่องเหวบ้านสายโทก็เหมือนเดิมครับรอติดตามกันว่าเขมรจะทำตามหรือเปล่าเพราะตอนนี้ในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเรายื่นไปเขมรไม่มีการตอบรับกลับมานิ่งเงียบแบบสงบเลยคือคุณยื่นมาเถอะฉันสุดท้ายแล้วฉันก็ไม่ตอบฉันก็ไม่ทำแบบเนี้ยคุยกันยากครับคุยกันยากมากโดยเฉพาะเรื่องราวล่าสุดเรื่องนี้ครับเขมรมีการฟ้องโลกอีกแล้วกลางเวที UN เลยซึ่งก็มีการบอกว่าไทยของเราเนี่ยทำปราสาทพระวิหารเสียหายหนักและก็ออกมาขอร้องชาติสมาชิกครับช่วยปกป้องมรดกโลกทั้งที่ไทยเราไม่ได้มีการโจมตีปราสาทเขาพระวิหารเลยแต่เขมรก็ยังมาโอ้โหฟ้องโลกแบบปล่อย fake news อีกแล้วนะครับซึ่งเรื่องราวนี้ครับก็มาจากเว็บไซต์ของเขมรเองเลยที่ได้มีการหยิบยกเหตุปะทะแนวชายแดนเมื่อห้วง5วันที่ผ่านมาครับโดยมีการระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียหายรุนแรงต่อปราสาทเขาพระวิหารพร้อมกับเรียกร้องให้ชาติสมาชิกเนี่ยช่วยกันปกป้องมรดกโลกในเวทีการประชุมขององค์กรยูเนสโกสมัยที่ 13 นะครับเขมรก็จงใจที่จะใช้เวทีนี้เนี่ยโจมตีไทยเราอีกรอบหนึ่งแล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับล่าสุดมีการแถลงการจากฝั่งเขมรอีกแล้วบอกว่าไทยเราเนี่ยขู่ที่จะใช้กำลังทหารเข้ายึดปราสาทตาควายและก็ ไม่ยอมปล่อยเชลยศึก 18 นาย ซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงสันติภาพอย่างชัดเจน อันนี้เป็นสิ่งที่เขมรกล่าวหาไทยเรานะครับก็บอกว่าการพูดจาและก็ท่าทีของไทยเราเนี่ยจงใจจะใช้กำลังนะซึ่งไทยเราก็บอกไปหมดแล้วนะครับภาษาตาควายถามว่าเราจะใช้กำลังยึดไหมถ้าเกิดว่าใช้กำลังได้ผมก็หนุนแบบนั้นเลยแต่ว่าเราใช้กำลังไม่ได้แน่นอนแต่เขมรเองก็ต้องไม่เป็นปรปักษ์กับเรานะครับเราจะลาดตระเวนเนี่ยในพื้นที่ของเราก็ต้องสามารถทำได้และบวกกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเราก็ต้องสามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขมรมีการวางทุ่นในเส้นทางลาดตระเวนที่มันจงใจทำอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของเราเหมือนกันที่จะใช้กำลังกับเขมรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อยากจะมีสันติภาพอยู่นะครับแต่เขมรไม่ทำตามสักทีส่วนเรื่องของการปลดปล่อยเชลยนั้นเขมรก็ต้องทำตาม4ข้อก่อนเพื่อสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์กับไทยเราแต่ตอนนี้ยังเหมือนเดิมครับยังไม่มีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งเป็นเรื่องหลักเรื่องสำคัญมากๆแต่ว่าถอนอาวุธหนักเนี่ยเขมรยอมถอนเพราะว่าเขาถอนไประยะทำการของเขาเนี่ยมันก็อยู่ได้นะครับ 80-100 กิโลเมตรวิ่งเข้ามาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงเหมือนเดิมนี่ก็เป็นสิ่งที่เขมรถอนนะครับถ้าเกิดว่าอันไหนเขมรรู้สึกว่าจะเสียเปรียบเนี่ยจะไม่ทำตามสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นแต่ว่าเราก็ต้องรออัปเดตติดตามเหมือนกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะมีความอัปเดตคืบหน้ายังไงตอนนี้รู้สึกว่าฮุนเซนเนี่ยก็เริ่มกลับมายั่วยุเริ่มกลับมาสั่งให้ฟ้องโลกบ้างสั่งให้แถลงการกล่าวหาไทยบ้างเริ่มกลับมาอีกแล้วก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย